Check the mic and make sure it sound right, boy.
วิทยาลัยเทคโนโลยีบางละมุง InterTECH เราขอนำเสนออีกหนึ่งสาขาวิชา ที่นับว่าเป็นสาขาหลักของช่างอุตสาหกรรม นั่นก็คือแผนกสาขาอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องด้วยปัจจุบันเทคโนโลยีความทันสมัยในอุปกรณ์ต่างๆ ได้มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง และได้มีการคิดค้นระบบใหม่ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับมนุษย์มากยิ่งขึ้น แผนกสาขาอิเล็กทรอนิกส์จึงเป็นสาขาที่นักศึกษาได้เรียนรู้ระบบการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงระดับมืออาชีพ ต่อยอดการเรียนรู้ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย เข้าถึงและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยคณาจารย์ผู้มีประสบการณ์ตรงในด้านงานอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสาขาการเรียนรู้ที่ครบครันทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตั้งแต่ระดับปวช และปวส โดยทางวิทยาลัยบางละมุง InterTECH ได้เตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียน เครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้เพิ่มเติม เพิ่มศักยภาพให้กับนักศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง และเต็มประสิทธิภาพ วิทยาลัยเทคโนโลยีบางละมุง InterTECH ยังมีอีกหลายสาขามากมาย ทั้งระดับปวช และปวส ไม่ว่าภาคปกติหรือภาคพิเศษ ก็พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ ส่งต่อประสบการณ์ให้กับนักศึกษา เพราะเราไม่ใช่แค่วิทยาลัยที่จะสอนเฉพาะสายอาชีพ แต่เราเป็นวิทยาลัยที่สอนอย่างมืออาชีพ วิทยาลัยเทคโนโลยีบางละมุง InterTECH วิทยาลัยการอาชีพแถวหน้าในระดับภูมิภาค
Sound right, boy.